เสียงดนตรีไทยบรรเลงสดกล้องกังวานไปทั่ว ห้องแกรนด์บอลรูมของโรงแรมหรูใจกลาง กรุงเทพมหานคร บรรยากาศภายในงานมงคลสมรสระหว่างมัลลิ หญิงสาวผู้มีรอยยิ้มอ่อนหวานและภากิน ทายาทหนุ่มแห่งตระกูลนักธุรกิจชื่อดังอบอวลด้วยความปิติยินดีแขกเหรื่อผู้มีเกียรติ ในชุดผ้าไหมสีสันสดใสต่างส่งยิ้มและคำอวย พรให้กับคู่บ่าวสาวที่นั่งอยู่บนตั่งรดน้ำสังขากหลังเป็นม่านดอกไม้สดๆที่ส่ง กลิ่นหอมละมุนมณีผู้เป็นแม่ของมณียืน มองลูกสาวในชุดไทยประยุกต์สีขาวงาช้างที่ ตัดเย็บจากผ้าไหมยกดอกอย่างประณีตขับให้ ผิวของเธอยิ่งผุดผ่องเป็นยองใหญ่เครื่อง ประดับทองคำโบราณที่เธอเป็นคนเลือกให้เอง กับมือสะท้อนแสงไฟระยิบระยับหัวใจของคน เป็นแม่พองโตด้วยความสุขเธอเฝ้ารอวันนี้ มาทั้งชีวิตวันที่จะได้เห็นลูกสาวเพียงคน เดียวเป็นฝั่งเป็นฝาและมีชีวิตที่สมบูรณ์ พร้อมพิธีรดน้ำสังฆดำเนินไปอย่างราบรื่น และงดงามแขกผู้ใหญ่แต่ละท่านต่างทยอยกัน ขึ้นมาหลังน้ำพระพุทธมนต์และให้พรแก่คู่ บ่าวสาวมลิยายกมือไหว้รับพรด้วยกิริยา อ่อนน้อมมือของเธอสั่นเทาเล็กน้อยจากความ ตื่นเต้นแต่ก็ยังคงประคองพวงมาลัยไว้ได้ อย่างมั่นคงส่วนภาคินนั้นมีรอยยิ้มประดับ ใบหน้าอยู่ตลอดเวลาเขากระซิบกระซาบกับ เจ้าสาวของเขาเป็นระยะระยะท่าทางดูผ่อนคลาย และเปี่ยมสุขมณียิ้มบางๆขณะมองภาพนั้นแม้ ลึกๆในใจจะรู้สึกตะขิดตะขวงกับสายตาบาง แวบของภากินที่ดูแข็งกระด้างเกินไปในบาง ครั้งแต่เธอก็พยายามปัดความกังวลนั้นทิ้ง ไปอาจเป็นเพราะเขาเติบโตมาในตระกูลใหญ่ ที่เคร่งครัดเรื่องธรรมเนียมจึงต้องวาง ตัวให้ดูน่าเกรงขามอยู่เสมอหลังจากเสร็จ สิ้นพิธีการบนเวทีครูบ่าวสาวก็ลงมาเพื่อ ทำพิธีตัดเค้กและรินแชมเปญเพื่อขอบคุณแขก เรือเสียงปรบมือดังขึ้นอีกครั้งเมื่อทั้ง สองจับมีดร่วมกันตัดเค้กมงคล9ชั้นก่อน จะหันมารับแก้วแชมเปญจากบริการลีรับแก้ว มาถือไว้ในมือหัวใจของเธอยังคงเต้นระรัว มือที่เย็นเฉียบสั่นน้อยๆขณะที่เธอกำลัง จะก้าวไปรินแชมเปญลงบนแก้วที่เรียงซ้อน กันเป็นทรงพีระมิดแต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาด ฝันก็เกิดขึ้นด้วยความประมาทหรืออาจเพราะ ชายกระโปรงที่ยาวและพื้นผันเข้ากับส้นสูง ของเธอทำให้หญิงสาวเสียหลักเล็กน้อย แชมเปญสีอำพันในแก้วกระชอกหกใส่เสื้อกั๊ก ผ้าไหมราคาแพงของภากินเป็นทางยาวทุกอย่าง เกิดขึ้นในชั่วพริบตาเดียวไม่มีใครทันได้ ตั้งตัวรอยยิ้มบนใบหน้าของภากินหายวับไป ในทันทีใบหน้าของเขาบึ้งตึงดวงตาวาวรวด ด้วยความโกรธอย่างไม่ปิดบังและก่อนที่ มันจะได้เอ่ยคำขอโทษเสียงดังพีก็ ก้องไปทั่วทั้งห้องประชุมฝ่ามือหนาของ ภากินกระทบลงบนแก้มเนียนของมะลิอย่างแรง ความแรงนั้นส่งผลให้ใบหน้าของหญิงสาว สะบัดไปตามแรงตบร่างบางสัตลาจนเกือบจะล้ม ลงหากเพื่อนเจ้าสาวที่ยืนอยู่ใกล้ๆไม่รีบ เข้ามาประคองไว้ทันทั้งห้องประชุมตกอยู่ ในความเงียบงันเสียงดนตรีที่เคยบรรเลง อยู่พลันหยุดชะงักลงแขกทุกคนเบิกตาโพลง ด้วยความตกตะลึง ไม่มีใครเชื่อสายตาตัวเองว่าภาพที่เห็น คือความจริงคุณหญิงวิภาแม่ของภากินหน้าซีด เผือดด้วยความอัปยศสุรักคนโกรธเกรี้ยว ที่ลูกชายสร้างเรื่องน่าอับอายเช่นนี้ต่อ หน้าสาธารณชน มันยืนนิ่งงันความเจ็บแสบที่ปรากฏบนใบ หน้าเทียบไม่ได้เลยกับความเจ็บปวดและ อัปยศที่กรีดลึกลงไปในหัวใจของเธอน้ำตา เม็ดโตคลอหน่วยอยู่ที่ขอบตาแต่เธอก็กัด ริมฝีปากแน่นเพื่อสะกดกลั้นมันไว้ไม่ยอม ให้มันไหลออกมาซ้ำเติมความพ่ายแพ้ของตัว เองในขณะที่ทุกคนยังคงตกอยู่ในภวังค์แห่ง ความตกตะลึงนั้นหัวใจของมณีที่ยืนมองอยู่ จากมุมหนึ่งของห้องก็กระตุกกูบราวกับถูก กระชากออกจากอกแต่แทนที่จะกรีดร้องหรือ โวยวายใบหน้าของเธอกลับเรียบเฉยอย่างน่า ประหลาดในตาที่เคยอ่อนโยนบัดนี้กลับ แข็งกร้าวและเย็นชาเธอสูดลมหายใจเข้าลึกๆก่อนจะก้าวเท้าออกจากที่ยืนอยู่แต่ละย่าง ก้าวของเธอมั่นคงและเชื่องช้าท่ามกลาง ความเงียบที่หนักอึ้งราวกับโลกหยุดหมุน ทุกสายตาจับจ้องมาที่ร่างของหญิงวัยกลาง คนในชุดผ้าไหมสีทองอารามที่กำลังเดินตรง ยังเวทีอย่างสงบนิ่งมณีเดินผ่านหน้าคุณ หญิงวิภาที่กำลังจะอ้าปากพูดอะไรบางอย่าง แต่สายตาที่เย็นเยียบของเธอก็ทำให้หญิง สูงศักดิ์ต้องกลืนคำพูดทั้งหมดลงคอไปเธอ เดินขึ้นไปบนเวทีหยิบไมโครโฟนจากขาตั้ง ขึ้นมาถือไว้ในมือเสียงของเธอดังขึ้น ทำลายความเงียบงันนั้นลงเสียงที่ไม่ได้ ดังแต่กลับทรงพลังและเฉียบคมจนบาดลึกเข้าเพิ่งฟาดลงบนหน้าของมะลิเสียอีกส่วนท่าน เจ้าสัวอาทิตย์ที่นั่งอยู่โต๊ะประธานอย่าง คงมีสีหน้าเรียบเฉยแต่แววตาที่หรี่ลงเล็ก น้อยนั้นบ่งบอกถึงความไม่พอใจอย่างรุนแรง พิธีกรบนเวทีที่ยืนเหงื่อแตกพลักอยู่ พยายามจะแก้ไขสถานการณ์เขาฉีกยิ้มแห้ง แล้วพูดใส่ไมโครโฟนด้วยน้ำเสียงที่พยายาม ทำให้รื่นเริงที่สุดขอเชิญแขกผู้มี เกียรติทุกท่านร่วมรับประทานอาหารได้เลย นะครับขอให้มีความสุขกับงานในค่ำคืนนี้ ครับเสียงนั้นเหมือนเป็นสัญญาณปลดปล่อย ทุกคนจากภวังค์แขกเรือเริ่มขยับตัวบ้างก็ หันไปซุบซิบกันบ้างก็รีบตักอาหารเข้าปาก เพื่อทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้แต่บรรยากาศแห่ง ความสุขได้จางหายไปจนหมดสิ้นเหลือเพียง เป็นความกระอักกระวนที่ปกคลุมไปทั่วทั้ง งานคุณหญิงวิภาได้สติรีบเดินเข้าไปคว้า แขนลูกชายแล้วลากลงจากเวทีท่านเจ้า สัวอาทิตย์ลุกขึ้นยืนแล้วส่งสัญญาณให้คน สนิทเข้าไปเชิญครอบครัวของมณีไปยังห้อง รับรองพิเศษที่ทางโรงแรมจัดเตรียมไว้บัดนี้เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่จะสสารกัน ต่อหน้าสาธารณชนได้อีกต่อไปภายในห้องสันนีทอ ที่หรูหราแต่เย็นเยียบราวกับน้ำแข็งความ ตึงเครียดแขวนลอยอยู่ในอากาศจนแทบจะหายใจ ไม่ออกมันลินนั่งตัวรีบอยู่บนโซฟาข้างกาย แม่ของเธอน้ำตาที่เธอกลั้นไว้ไหลอาบแก้ม เป็นทางยาวเงียบๆคุณอาคมผู้เป็นพ่อโอบ ไหล่ลูกสาวไว้เบาๆสายตาของเขามองไปยัง ครอบครัวฝ่ายชายอย่างสงบนิ่งแต่แฝงไว้ ด้วยข้อหามผิดหวังอย่างที่สุดคุณหญิงวิภา เป็นฝ่ายเริ่มบทสนทนาก่อนเธอพยายามปรับ น้ำเสียงให้อ่อนลงแม้จะยังเจือปนด้วยความ ไม่พอใหญ่ดิฉันต้องขอโทษแทนตาพากินด้วยนะ คะคุณมณีเขาคงจะอารมณ์ร้อนไปหน่อยตาม ประสาคนหนุ่มคนสาวเด็กมันยังไม่รู้จักยับ ยั้งชั่งใจแต่เรื่องมันก็เกิดขึ้นแล้ว ดิฉันว่าเราอย่าให้เรื่องเล็กน้อยแค่นี้ มาทำลายงานมงคลเลยนะคะยังไงเราก็ต้อง รักษาหน้าตากันทั้งสองฝ่ายเรื่องเล็กน้อย หรือคะคุณหญิงมณีสวนกลับทันทีนำเสียงของ เธอเรียบแต่เย็นเยียบการตบหน้าลูกสาว ดิฉันกลางงานแต่งต่อหน้าคนเป็นร้อยนี่ คือเรื่องเล็กน้อยในสายตาคุณหญิงหรือคะ โทษคุณมณีคะดิฉันไม่ได้หมายความว่าอย่าง นั้นคุณหญิงวิภาพยายามแก้ตัวแต่เรื่อง ใหญ่กว่านี้คืออนาคตของเด็กสองคนนะคะถ้า เราล้มเลิกงานแต่งตอนนี้คนที่จะเสียหาย ที่สุดก็คือหนูมะลินะคะใครๆก็จะพากัน นินทาว่าถูกเจ้าบ่าวทิ้งกลางงานแต่งดิฉัน ยอมให้ลูกถูกนินทาดีกว่าต้องทนเห็นลูกถูก ทำร้ายร่างกายไปตลอดชีวิตข้ามณีตอบกลับ ยังไม่ลดละสายตาของเธอมองเลยไปที่พากิน ซึ่งยืนก้มหน้าเงียบอยู่ข้างพ่อของเขาใน ตอนนั้นเองคุณอาคมก็ขยับตัวเขาประสานมือ ไว้ตรงหน้าแล้วเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ ทุ้มและหนักแน่นผมขอถามอะไรสักคำถามได้ ไหมครับทุกสายตาหันไปมองที่คุณอาคมเขามอง ตรงไปที่พากินอย่างจริงจังไม่ได้ดุด่า แต่แฝงไว้ด้วยอำนาจของผู้ใหญ่ที่น่าเกรง ขามพ่อขอถามคำเดียวพาคินเคยทำร้ายน้องมา ก่อนหรือเปล่าคำถามนั้นเหมือนค้อนที่ทุบ ลงกลางวงสนทนาพาคินสะดุ้งเฮือกเขากลืน น้ำลายลงคออย่างยากลำบากสายตาเหลือบมอง บิดาที่ยืนนิ่งอยู่ข้างๆก่อนจะตอบด้วย เสียงอ้อมแอมตะกุตะกะเตอเคยครับแค่ ครั้งเดียวตอนนั้นผมโมโหมากจริงๆครับคุณ อาสิ้นคำสารภาพนั้นราวกับมีอะไรบางอย่าง ในตัวมณีและคุณอาคมได้ขาดสะบั้นลงมันคือ ความหวังสุดท้ายที่ว่าเหตุการณ์ในวันนี้ เป็นเพียงอุบัติเหตุทางอารมณ์มณียืนขึ้น เต็มความสูงใบหน้าของเธอปราศจากความลังเล ใดๆอีกต่อไปในเมื่อเป็นอย่างนั้นงานแต่งงานนี้ต้องยุติลงเดี๋ยวนี้ค่ะคุณมณีคุณ หญิงวิภาร้องออกมาอย่างตกใจคุณจะบ้าไป แล้วเหรอคิดให้ดีๆนะการตัดสินใจแบบนี้มัน จะทำลายชื่อเสียงของตระกูลเราทั้งสองฝ่าย ตระกูลของคุณมือที่กำลังรดน้ำต้นไม้เธอระหิตามองชาย หนุ่มตรงหน้าด้วยความระแวงมีธุระอะไรหรือ เปล่าธันวาเม้มปากเล็กน้อยเขายื่นซอง เอกสารสีน้ำตาลหนาซองหนึ่งให้กับมณีผมขอ อนุนตนะดูของในนี้ครับผมคิดว่าคุณนาควร จะรู้เรื่องนี้ก่อนที่ใครๆจะเข้าใจผิดไป มากกว่านี้มณียังคงลังเลแต่ในที่สุดก็รับ ซองเอกสารนั้นมาเปิดดูสิ่งที่อยู่ข้างใน ทำให้หัวใจของเธอแทบหยุดเต้นมันคือสำเนา เอกสารหลายฉบับที่ถูกจัดเรียงไว้อย่าง เป็นระเบียบแผ่นแรกคือสำเนาใบแจ้งความที่ สถานีตำรวจระบุชื่อผู้แจ้งคือนางสาวงาม เนตรหรือหยกและผู้ถูกกล่าวหาคือนายภากิน อัครไพศาลสกุลในข้อหาทำร้ายร่างกายแผ่น ต่อมาคือสำเนาใบรับรองแพทย์ที่ระบุร่อง รอยฟกช้ำตามร่างกายของนางสาวงามเนตรอย่าง ละเอียดและที่น่าตกใจที่สุดคือภาพถ่าย หน้าจอการสนทนาทางแชทระหว่างภากินกับ เพื่อนคนหนึ่งกูตบผู้หญิงเป็นนิสัยไม่ใช่ แค่อารมณ์ชั่ววูบประโยคนั้นเหมือนค้อนปอน ที่ทบลงกลางใจของมณีมือของเธอสั่นเทาจน แทบจะถือเอกสารไว้ไม่ไหวเธอทรุดตัวลงนั่ง บนม่านนั่งหินอ่อนในสวนรู้สึกเหมือนโลก ทั้งใบกำลังหมุนขวางนี่คือธาตุแท้ของชาย ที่เธอเกือบจะยกลูกสาวให้เป็นคู่ชีวิตชาย ที่ดูภายนอกมีการศึกษาและมาจากตระกูลดี แต่ภายในกลับเน่าเฟะและโหดร้ายถึงเพียง นี้ธันวามองมณีด้วยสายตาที่เจือปนด้วย ความรู้สึกผิดผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ ไม่ได้บอกเรื่องนี้ให้เร็วกว่านี้พากิน เคยเป็นเพื่อนสนิทของผมแต่หลังจากที่ผม เห็นเขาทำร้ายพี่หยกผมก็ตัดขาดกับเขาทัน ที่พอรู้ว่าเขากำลังจะแต่งงานผมพยายามจะ ติดต่อคุณมะลิแต่ก็ติดต่อไม่ได้เลยจน กระทั่งวันที่เกิดเรื่องผมถึงได้รู้ว่า คุณน้าเป็นคุณแม่ของเธอมณีพยักหน้ารับช้า หาความรู้สึกหลายๆประดังประดงเข้ามาในอก ทั้งความโกรธแค้นความหวาดกลัวและความโล่ง ใจที่ตัดสินใจถูกต้องในวันนั้นหากเธอยอม อ่อนข้อเพื่อรักษาหน้าก็ไม่ต่างอะไรกับ การผลักลูกสาวตัวเองลงไปในขุมนรกดีๆนี่ เองเธอกำเอกสารในมือแน่นหันไปขอบคุณชาย หนุ่มแปลกหน้าคนนั้นก่อนจะถือมันเข้าไปใน บ้านมะลิยังคงนอนซมอยู่บนเตียงมณีไม่ได้ ยื่นเอกสารให้ลูกดูในทันทีเธอนั่งลงข้างๆแล้วลูบศีรษะลูกสาวเบาๆลูกรู้ไหมว่าวัน นั้นลูกเข้มแข็งมากนะแม่ภูมิใจในตัวลูก จริงๆมะลิหันหน้ามามองแม่ริมฝีปาก สั่นริกแม่คะเคยมีใครที่งานแต่งต้องพังลง แบบเราบ้างไหมคะมณียิ้มเศร้ามีสิทธิ์จะลูก มีเยอะกว่าที่ลูกคิดอีกและลูกรู้ว่าใคร คือผู้โชคดีที่สุดคนที่ยกเลิกงานแต่งก่อน ที่จะต้องไปเป็นภรรยาของคนเลวๆแบบนั้น ต่างหากคือคนที่โชคดีที่สุดมันไม่ได้ถาม อะไรต่อเธอซบหน้าลงกับหมอนเงียบๆแต่มณี รู้ว่าลูกสาวของเธอเริ่มจะเข้าใจแล้วว่า สิ่งที่เธอสูญเสียไปในวันนั้นเทียบไม่ได้ เลยกับสิ่งที่เธออาจจะต้องสูญเสียไปตลอด ทั้งชีวิตหากเธอยอมนิ่งเฉยมณีกำเอกสาร ในมือแน่นขึ้นเธอตระหนักได้ในวินาทีนั้น เองว่าการต่อสู้ยังไม่จบสิ้นการตบในวัน นั้นไม่ใช่แค่อุบัติเหตุทางอารมณ์แต่มัน คือสันดานที่แท้จริงและตอนนี้เธอมีหลัก ฐานอยู่ในมือหลักฐานที่จะยืนยันว่าการตัดสินใจของเธอในวันนั้นคือสิ่งที่ถูกต้อง ที่สุดแล้วเพียง2 วันหลังจากที่รับ เอกสารชิ้นสำคัญความสงบสุขที่เพิ่งจะ เริ่มก่อตัวขึ้นในบ้านของมณีก็ถูกทำลายลง อีกครั้งเมื่อรถยนต์ยุโรปคันหรูสีดำขับ เคลื่อนตัวมาจอดเทียบที่หน้าประตูรั้วชาย ในชุดสูทลงมาเปิดประตูให้กับท่านเจ้าสัว อาทิตย์และคุณหญิงวิภาที่เดินลงมาจากรถ ตามด้วยภาคินซึ่งมีสีหน้าอิดโรยและแววตา ว่างเปล่ามณีก้าวออกไปเผชิญหน้าพวกเขาที่ หน้าประตูบ้านใบหน้าของเธอเรียบเฉยแต่แฝง ไว้ด้วยความเย็นชาดิฉันนึกว่าเราพูดกัน รู้เรื่องแล้วยังมีอะไรจะคุยกันอีกหรือคะ ท่านเจ้าสัวอาทิตย์มองเธอด้วยสายตาที่ยัง คงไว้ซึ่งอำนาจแต่เจือปนด้วยความเหนื่อย นายยังเห็นได้ชัดเรามาเพื่อขอโทษเขาพูด ด้วยน้ำเสียงราบเรียบพากินมันทำผิด ครอบครัวเราก็ไม่ได้จะเข้าข้างมันแต่ยัง ในเรื่องมันก็เกิดขึ้นแล้วผมหวังว่าคุณ มณีจะให้โอกาสมันได้แก้ตัวมณีแค่นยิ้มแก้ ตัวหรือคะท่านเจ้าสัวแล้วใครจะรับประกัน ให้ดิฉันได้ว่าหลังจากที่แก้ตัวแล้วเขาจะ ไม่กลับไปทำผิดซ้ำอีกและอาจจะร้ายแรงกว่า เดิมในตอนนั้นเองพากินก็ก้าวออกมาข้าง หน้าเขาไม่ได้มีท่าที่ยิงพยองเหมือนวัน ก่อนดวงตาของเขาจ้องมองพื้นผมพ่าย ยุ่งเหยิงผมผิดไปแล้วครับคุณนะผมขอโทษคุณ นะผมขอโทษมณีมองตรงเข้าไปในดวงตา ของเขาคนที่เธอควรจะขอโทษไม่ใช่ฉันคน เดียวที่เธอควรจะคุกเข่าขอขมาคือลูกสาว ของฉันแต่ฉันเกรงว่ามันจะสายเกินไปแล้ว ท่านเจ้าสัวอาทิตย์กำลังจะเอ่ยอะไรบาง ยังต่อแต่มณีก็ยกมือขึ้นห้ามไว้ เดี๋ยวก่อนค่ะก่อนที่ท่านจะพูดอะไรต่อ ดิฉันอยากจะให้ท่านดูอะไรบางอย่างเธอหัน หลังกลับเข้าไปในบ้านหยิบซองเอกสารสีน้ำตาลที่ธันวาให้ไว้แล้วเดินกลับออกมาวาง มันลงบนโต๊ะหินอ่อนตัวเล็กที่ตั้งอยู่ใน สวนหน้าบ้านลมพัดเบาๆพลิกหน้ากระดาษแต่ละ แผ่นเผยให้เห็นสำเนาใบแจ้งความใบรับรอง แพทย์และข้อความแชทที่หยาบคายนั้นอย่าง ชัดเจนใบหน้าของท่านเจ้าสัวอาทิตย์ซีด เผือดลงทันทีส่วนคุณหญิงวิภานั้นถึงกับยกมือขึ้นปิดปากด้วยความตกใจขณะที่พากิน สะดุดตัวลงนั่งบนพื้นราวกับคนหมดแรงมณีมอง พวกเขาแต่ละคนช้าๆก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียง ที่เด็ดขาดและชัดเจนดิฉันเคยบอกแล้ว ครอบครัวของดิฉันไม่ต้องการลูกเขยที่มี การศึกษามีเงินทองแต่เราต้องการคนที่มี คุณธรรมซึ่งสิ่งนี้มันว่าการสนทนาในวันนี้ควรจะจบลงเพียงเท่า นี้แล้วหวังว่าหลังจากนี้พวกท่านจะกลับไป สั่งสอนลูกชายของท่านให้ดีเสียก่อนที่จะ ปล่อยให้เขาไปเป็นสามีหรือเป็นพ่อของใคร ไม่มีใครเอ่ยคำใดออกมาอีกพวกเขาค่อยๆพยุง กันลุกขึ้นและเดินกลับไปที่รถอย่างเงียบ งันมณีมองตามร่างของพวกเขาจนลับสายตาเธอ ไม่ได้รู้สึกสะใจหรือดีใจมีเพียงความรู้สึกโล่งอกอย่างประหลาดที่ได้ปลดเปลื้อง ภาระอันหนักอึ้งนี้ออกไปเสียที่เธอรู้ดี ว่าสงครามยังไม่จบแต่การเผชิญหน้าในวัน นี้ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าครอบครัวของ เธอไม่ได้อ่อนแออย่างที่ใครๆคิดและเธอใน ฐานะแม่ก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องลูกสาวของเธอไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไร ก็ตามหลายเดือนผ่านไปราวกับสายลมพัดผ่าน มรสุมข่าวลือที่เคยโหมกระหน่ำได้ค่อยๆซา ลงเหลือเพียงเศษซากของความทรงจำที่เจ็บ ปวดซึ่งมะลิพยายามจะก้าวข้ามไปในทุกๆวัน ชีวิตในบ้านกลับคืนสู่ความสงบอีกครั้งไม่มีแขกที่ไม่รับเชิญไม่มีการเผชิญหน้าที่ ตึงเครียดมีเพียงความเงียบที่บางครั้งก็ หนักอึ้งเกินไปคุณอาคมใช้เวลาส่วนใหญ่ใน สวนหลังบ้านตัดแต่งกิ่งไม้และพรวนดินสวน มณีก็เข้าครัวทำอาหารและขนมไทยต่างๆนานา กลิ่นหอมของมันช่วยกับและความหม่นหมอง ออกไปได้บ้างมะลิเองก็เปลี่ยนแปลงไปเธอ ตัดสินใจครั้งใหญ่ด้วยการตัดผมยาวสลวยที่เคยไว้ยาวมาตลอดทั้งชีวิตทิ้งไปเหลือ เพียงผมบอบสั้นระคอที่ทำให้ใบหน้าของเธอ ดูโฉบเฉี่ยวและมุ่งมั่นขึ้นการเปลี่ยนแปลงภายนอกนี้เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของการ เริ่มต้นใหม่เธอไม่ต้องการจมอยู่กับภาพ ของเจ้าสาวผู้อ่อนแอในวันนั้นอีกต่อไป เช้าวันหนึ่งขณะที่ทุกคนกำลังนั่งรับ ประทานอาหารเช้ากันเงียบๆมะลิก็เอ่ยขึ้น ทำลายความเงียบแม่คะแฟ้มประวัติสมัครงาน ของหนูเมื่อปีที่แล้วยังอยู่ไหมคะมณี ชะงักมือที่กำลังตักข้าวต้มเธอเงยหน้า ขึ้นมองลูกสาวด้วยความประหลาดใจและคนดีใจ ยังอยู่สิจะลูกอยู่ในลิ้นชักที่ห้องทำงานของแม่หนูอยากจะกลับไปทำงานข้ามาลีพูด ต่อด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น หนูไม่อยากอยู่บ้านเฉยๆแบบนี้ไม่อยากเป็น คนที่ใครๆก็มองด้วยสายตาสงสารมณียิ้มออก มาเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนไม่มีใคร สงสารลูกหรอกนะมณีมีแต่คนชื่นชมในความ เข้มแข็งของลูกต่างหากวันนั้นทั้งวันมณี ช่วยลูกสาวรื้อฟื้นแฟ้มประวัติปรับปรุงข้อมูลส่วนตัวและประสบการณ์การทำงานให้เป็น ปัจจุบันมาลีเรียนจบด้วยเกียรตินิยมและ เคยมีประสบการณ์ทำงานในโปรเจกต์ใหญ่ๆมาก่อน ทำให้ประวัติของเธอน่าสนใจไม่น้อยเธอ ตัดสินใจส่งใบสมัครยังบริษัทสื่อและโฆษณา แห่งหนึ่งซึ่งเป็นบริษัทขนาดกลางที่กำลัง มาแรงและมีชื่อเสียงในด้านความคิดสร้างสรรค์เพียง1 สัปดาห์ต่อมามะลิก็ได้รับ โทรศัพท์เรียกให้ไปสัมภาษณ์วันที่เธอเดิน ออกจากบ้านในชุดเดรสทำงานสีสุภาพผมสั้น ที่จัดทรงอย่างดีและแววตาที่เต็มไปด้วย ความมุ่งมั่นทำให้มณีรู้ว่าลูกสาวของเธอ ไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้รอดชีวิตจากพายุ ร้ายแต่เธอกำลังจะเติบโตขึ้นเป็นคนที่ แข็งแกร่งกว่าเดิม3 วันให้หลังข่าวดีก็ มาถึงมะลิได้รับการตอบรับให้เข้าทำงานใน ตำแหน่งผู้ช่วยฝ่ายวางแผนกลยุทธ์ชีวิตการ ทำงานได้ดึงมะลิออกจากโลกที่หม่นหมอง ของเธอทุกวันเธอออกจากบ้านแต่เช้าและกลับ มาอีกทีก็ค่ำมืดมณีไม่ได้ซักเรื่องราวที่ ทำงานมากนักเธอทำเพียงแค่เตรียมอาหารเย็น ร้อนๆไว้รอทุกวันแต่เธอก็สังเกตเห็นการ เปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆในตัวลูกสาวมะลิ เริ่มกลับมายิ้มอีกครั้งแม้จะเป็นเพียง รอยยิ้มเล็กๆที่มุมปากแต่มันก็สว่างไสวพอ ที่จะทำให้หัวใจคนเป็นแม่ชุ่มชื่นขึ้นมา ได้และที่นั่นเองนะที่ทำงานแห่งใหม่มะลิ ได้พบกับเขาคีรีคีรีเป็นหัวหน้าทีมการ ตลาดชายหนุ่มร่างสูงโปร่งผู้มีรอยยิ้มอบ อุ่นและแววตาที่เปลี่ยนไปด้วยความเข้าอก เข้าใจเขาไม่ได้มีท่าทีสงสัยหรือซุบซิบ เกี่ยวกับอดีตของเธอเหมือนคนอื่นๆในทาง กลับกันเขากลับปฏิบัติต่อเธอเหมือน พนักงานใหม่คนหนึ่งให้คำแนะนำช่วยเหลือใน เรื่องงานและชวนคุยเรื่องสัพเพเหระทั่วไป อย่างเป็นธรรมชาติครั้งแรกที่พวกเขาได้ คุยกันอย่างจริงจังคือตอนที่เครื่องพิมพ์ ในออฟฟิศเกิดมีปัญหามะลิกำลังยืนหัวเสีย อยู่หน้าเครื่องขณะที่คีรีกำลังจะเดินไป ชงกาแฟเขาเห็นเธอจึงเดินเข้ามาถามไทยมี อะไรให้ผมช่วยมั้ยครับเครื่องมันไม่ ยอมพิมพ์เอกสารให้นะคะไม่รู้ว่าเป็น อะไรมะลิตอบอย่างเกรงใจคีรียิ้มเล็กน้อย เครื่องนี้มันค่อนข้างจะอารมณ์ศิลปิน หน่อยนะครับเดี๋ยวผมลองดูให้เขาใช้เวลา ไม่นานในการแก้ไขปัญหาก่อนที่เครื่อง พิมพ์จะกลับมาทำงานได้ตามปกติมะลิกล่าว ขอบคุณเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าคีรีเพียงแค่พยัก หน้ารับแล้วบอกว่าไม่เป็นไรครับมีอะไรให้ ช่วยก็บอกได้เลยนะบทสนทนาเล็กๆน้อยและ ความช่วยเหลือที่ดูเหมือนไม่มีอะไรพิเศษ นั้นกลับค่อยๆก่อตัวขึ้นเป็นมิตรภาพที่งดงามมันเป็นเหมือนแสงสว่างเล็กๆที่ส่อง เข้ามาในหัวใจที่มืดมิดของมะลิทำให้เธอ รู้สึกว่าโลกใบนี้ยังคงมีด้านที่สวยงามรอ ให้เธอได้สัมผัสเย็นวันหนึ่งขณะที่มัน กำลังจะเก็บของกลับบ้านพากินก็ปรากฏตัว ขึ้นที่หน้าประตูบริษัทโดยไม่มีใครคาดคิด เขายืนขวางทางเธอไว้ด้วยท่าทางอ้อนวอนใบ หน้าสูบตอบและหนวดหมดเคราที่ไม่โกนทำให้ เขาดูโทมไปถนัดตามันขอพี่คุยด้วยสักครู่ นะขอแค่5 นาทีมันยืนตัวแข็งทื่อความทรง จำอันเลวร้ายย้อนกลับมาทำร้ายเธออีกครั้ง หัวใจของเธอเต้นรัวด้วยความหวาดกลัวและ สับสนไม่รู้ว่าควรจะทำอย่างไรต่อไปดีภาพ ของพากินที่ยืนขวางอยู่ตรงหน้าทำให้มันลิ ตัวแข็งทื่อราวกับถูกแช่แข็งความทรงจำจาก วันแต่งงานที่เธอพยายามฝังกลบไว้ผุดขึ้น มาอีกครั้งราวกับฝันร้ายลมหายใจของเธอติดขัดหัวใจเต้นระรัวด้วยความกลัวและความ สับสนพี่ขอโทษรอบแก้วเธอไม่ได้รู้สึกสงสารหรือเห็นใจ เขาแม้แต่น้อยในใจมีเพียงความว่างเปล่า แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉันคะเธอถามกลับด้วย น้ำเสียงที่เรียบจนน่ากลัวชีวิตของคุณจะ พังหรือจะรุ่งเรืองมันก็เป็นเรื่องของคุณ ไม่เกี่ยวกับฉันอีกต่อไปเกี่ยวสิเพราะทุก อย่างมันเริ่มจากพี่ทำผิดต่อมะลิเขายื่น มือออกมาพยายามจะจับมือเธอแต่มะลิชักมือ กลับทันทีกลับมาหาพี่ได้ไหมพี่สัญญาว่าจะ ไม่ทำแบบนั้นอีกพี่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อเรามะลิมองหน้าเขาตรงๆเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่เกิดเรื่องแววตาของเธอไม่มี ความรักหรือความเยื่อใยใดๆเหลืออยู่คุณ พากินฉันไม่เคยเกลียดคุณแต่ฉันก็ไม่ สามารถรักคนที่ทำร้ายร่างกายและจิตใจฉัน ได้ลงอีกแล้วเรื่องของเรามันจบไปตั้งแต่ วันที่คุณตบหน้าฉันแล้วข้าเท่าหยุดพูดไป ชั่วครู่รวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มีแล้ว พูดประโยคที่เด็ดขาดที่สุดฉันไม่โกรธคุณ แล้วและก็ไม่อาฆาตแค้นอะไรอีกแต่การให้ อภัยมันไม่ได้หมายความว่าฉันจะต้องกลับไป อยู่ในจุดเดิมกรุณาอย่ามารบกวนชีวิตฉัน อีกเลยนะคะพูดจบเธอก็ลุกขึ้นยืนวางเงิน ค่ากาแฟของตัวเองไว้บนโต๊ะแล้วเดินออกจาก ร้านไปทันทีโดยไม่หันกลับไปมองพากินที่ นั่งนิ่งอยู่ข้างหลังอีกเลยขณะที่เธอ กำลังจะข้ามถนนกลับไปยังฝั่งบริษัทสายตา ของเธอก็เหลือไปเห็นคีรีที่ยืนอยู่หน้า ร้านสะดวกซื้อฝั่งตรงข้ามเขาไม่ได้มองมา ที่เธอแต่เธอก็รู้สึกได้ว่าเขาคงจะเห็น เหตุการณ์ทั้งหมดแล้วหัวใจของเธอวูบไหว อย่างประหลาดความรู้สึกอับอายถาโถมเข้ามา อีกครั้งมันรีบเดินก้มหน้ากลับเข้า บริษัทไปโดยไม่ทักทายเขาคืนนั้นเธอนอนไม่ หลับคำพูดของพากินและภาพของคีรีที่ยืน อยู่ตรงนั้นวงเวียนอยู่ในหัวของเธอไม่ หยุดเสียงแจ้งเตือนข้อความจากโทรศัพท์ดัง ขึ้นกลางดึกมาลิหยิบขึ้นมาดูอย่างไม่ใส่ใจนับแต่เมื่อเห็นชื่อผู้ส่งเป็นคีรีหัวใจของเธอก็กระตุกกุกข้อความนั้นสั้นและ เรียบง่ายแต่กลับทรงพลังอย่างน่าประหลาดทา ต้องการเพื่อนคุยผมอยู่ตรงนี้นะครับเพียง ประโยคเดียวมันเหมือนน้ำเย็นที่ชโลมลงบน หัวใจที่ร้อนรุ่มของเธอคีรีไม่ได้ถามว่า เกิดอะไรขึ้นไม่ได้แสดงความอยากรู้อยาก เห็นเขาเพียงแค่ยื่นมิตรภาพมาให้ในเวลา ที่เธอต้องการมันมากที่สุดน้ำตาที่เธอ พยายามกลั้นไว้ตลอดทั้งวันก็ไหลทะลักออก มาความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับคีรีค่อยๆพัฒนาขึ้นจากจุดนั้นพวกเขาเริ่มทานอาหาร กลางวันด้วยกันบ่อยขึ้นพูดคุยกันมากขึ้น ไม่ใช่แค่เรื่องงานแต่เป็นเรื่อง สัพเพเหระทั่วไปทำให้มะลิได้กลับมา หัวเราะอย่างเป็นธรรมชาติอีกครั้งจน กระทั่งเย็นวันหนึ่งหลังจากที่พากินไม่ ได้มาปรากฏตัวให้เห็นอีกเลยนานหลาย สัปดาห์มะลิก็ได้รับอีเมลฉบับหนึ่งจาก ผู้ส่งที่ไม่ระบุชื่อหัวข้ออีเมลว่าง เปล่าแต่สิ่งที่แนบมาด้วยนั้นทำให้หัวใจ ของเธอร่วงหล่นไปที่ตาตุ่ม มันคือรูปถ่ายเก่าๆใบหนึ่งเป็นรูปของคนสาม คนที่กำลังหัวเราะอย่างมีความสุขคนหนึ่ง คือพากินอีกคนคือหยกผู้หญิงที่เคยถูก พากินทำร้ายและคนสุดท้ายที่ยืนโอบไหล่หยก อย่างสนิทสนมคือคีรีภาพถ่ายใบนั้นเหมือน น้ำเย็นที่สาดเข้ามากลางใบหน้าของมัลลิ อย่างจังเธอจ้องมองภาพสามคนนั้นซ้ำแล้ว ซ้ำเล่าหัวใจ